สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของ บ่าวหน่องที่เล่าเรื่องของ เอฟ ซี ของบ่าวหน่องนะคะ ที่ ใน YouTube นะคะ ขอบคุณบ่าวหน่องแล้วก็ เอฟ ซี ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ หลังจากที่ดร.แต๋วเคย เล่าไว้ใน อี พี สองแปดหก นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้พูดอ่าการไม่ได้พูดอาจจะทำให้ ไม่เข้าใจก็ได้นะคะ ดร.แต๋วก็เลยมาแปลความฝันให้ฟังให้ชัดๆเลยนะคะ เอาให้ชัด เอาให้ชัดนะคะ ก็คือในฝันนะ เอฟ ซี เขาเล่าให้ฟังว่ามีการขับรถนะคะ แล้วก็บรรทุกผีเต็มรถเลยนะคะ แล้วก็กลัวจนตัวสั่น ความจริงตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเป็นผีนะคะ พอตอนหลังจึงรู้ว่าเป็นผี เอ่อ ก็เลยตัวสั่นนะคะ ก็คือในความฝันเนี่ยก็เหมือนกับว่า มี มีผี มีคนเนี่ยมาบอกว่าให้จอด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  อ่า ขอติดรถไปด้วยนะคะ ก็ทีนี้ก็ติดรถไป โอ้ย ก็เยอะเลยนะคะ เต็มรถเลยนะคะ แล้วทีนี้ คนฝันก็บอกว่าอาจจะลงกันแถวไหนหรอ อ่า พวกนั้นก็บอกว่า อ่ะ ลงแถวนี้แหละค่ะ ก็คือไม่ไกลหรอกนะคะ แล้วก็แต่มันก็เหมือนไกลนะ อ่า คนขับก็บอกว่าเหมือนไกลนะ แล้วทีนี้พอเขาลง พอเขาบอกว่าจอดจอดจอดจะลงจะลงระหว่างทางนะคะ ลงระหว่างทางเขาก็ให้สตังค์ด้วยนะคะ ทีนี้ อ่า คนขับเขาก็บอกว่าไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มองไปเห็นว่า อ้าว หัวไม่มี คือมีหัวนะคะ แต่ปรากฏว่าขา ขามันลอยไงคะ ขาลอยจากพื้นไง ก็ตกใจเลยนะคะ ตกใจมากเลยนะคะ เขาก็เลยถามว่า เอ้า พวกเจ้าเป็นคนไหม ใช่คนไหม อ่ะ พวกเจ้าใช่คนไหม อ่า พวกนั้นก็บอกว่าเปล่า ฉันไม่ใช่คนนะ ฉันเป็นผี ฉันมาขอความช่วยเหลือ อ่า เพราะว่า เพราะว่าทำมาหากินอะไรก็แบบยากลำบากเนาะ อ่า ยากลำบากกันนะคะ การทำมาหากินนะคะ ยากลำบากซะเหลือเกิน ช่วงนี้นะคะ อ่า แล้วทีนี้ ก็หลังจากนั้นเขาก็ตื่นนะคะ ตกใจตื่นจนกลัวนะคะ ก็มาเล่าความฝันให้บ่าวนองฟัง อ่า บ่าวนอง ก็ฟัง เล่าให้ฟังเรียบร้อยแล้ว ดร.แต๋วก็เลย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว บ่าวนองฝันเนี่ยสบายมากเลยนะคะ ฝันนี้เขาจะเกี่ยวกับผี ผี ผีน้อย ผีน้อยก็คือแรงงานที่หลบไปทำงานต่างประเทศแบบผิดกฎหมายนะคะ ก็คือคนไทยนี่แหละ แต่ไปทำงานแบบต่างประเทศแบบโล โลอะไรนะ บินฮูดอะไรประมาณนั้นนะคะ บินไปนะคะ แล้วก็ไม่กลับมาอย่างนั้นนะคะ เขาเรียกว่าแรงงานผี ผีผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็แล้วรู้ได้ยังไงว่าอันนั้นเป็นญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาขับรถญี่ปุ่นไง เขาขับรถญี่ปุ่น อ่า พอเขาขับรถญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้ขับรถยุโรป เขาไม่ได้ขับรถอะไรอย่างนี้กันใช่ไหม อ่า ก็รถญี่ปุ่น ก็แสดงว่าผีน้อยอันนั้นน่ะอยู่ ไปทำงานต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะคะ อ่า ไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วทีนี้เราก็มา อ๋อ มันมีอย่างนี้นะคะ มันมีองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ เขาเรียกว่า ไอ แอล โอ International Labour Organization อ่า เขาเรียกว่า ไอ แอล โอ เป็นองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ทำไมถึงจะต้องเอาองค์การแรงงานระหว่างประเทศมาล่ะ ก็เป็นเพราะว่าอีตอนที่ขับรถไปขับรถขับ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 ไปนะ เขาบอกว่าจอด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  จะลงจะลงแล้วนะ อาจจะลงจอดระหว่างทาง เขาเรียกว่าอ่าระหว่างตับระหว่างประเทศ <laughs> แล้วทีนี้ไอองค์การ ไอ แอล โอ เนี่ยก่อตั้งพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เห็นไหมล่ะคะ ชัดๆตรงๆ เอาให้ชัดเลยนะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะคะ ชัดๆตรงๆนะคะ ภายใต้สนธิสัญญาแวร์ซายน์ อ่า ไอ แอล โอ เขาเชื่อว่าอย่างนี้ เขาเชื่อว่า ความยากจนนั้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นณที่ใดในโลกจะส่งผลกระทบต่อความเจริญรุ่งเรืองทุกๆที่ ไอ แอล โอ เขาเชื่ออย่างนั้น ดอกเตอร์แต๋วก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้พอ ไอ แอล โอ เนี่ยเขาก่อตั้งก่อนที่จะมีสหประชาชาตินะคะ องค์การสหประชาชาติ ซึ่งก่อตั้งพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ พอองค์การสหประชาชาติคือ ยู เอ็น เนี่ยก่อตั้งนะ ไอ แอล โอ ก็กลายเป็นองค์การชำนาญพิเศษองค์การแรกของสหประชาชาติเลยนะคะ เป็นองค์การแรกเลยนะคะ อ่า แล้วทีนี้ประเทศไทยของเรานะก็ไม่น้อยหน้านะคะ เข้าร่วมเข้าร่วม อ่า การเป็นสมาชิกเลยนะคะ ในพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เลยนะคะ ประเทศไทยเราก็พอ ไอ แอล โอ เนี่ย ไอ แอล โอ เนี่ยพอก่อตั้งปุ๊บ ประเทศไทยก็เป็นสมาชิกเลยนะคะ เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า เลยนะคะ ที่ให้สัต ให้สัตยาบันต่ออนุสัญญา สิบห้า ฉบับนะคะ แต่ประกาศใช้ สิบสี่ ฉบับ อืม เห็นไหมเลข สิบสี่ มาอีกแล้ว เลข สิบสี่ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์ควายไทยนะคะ อนุรักษ์ควายไทยก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ของทุกปีนะคะ เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมเลข สิบสี่ แล้วก็เลข สิบสี่ นี่ยังเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับผู้บ่าวมาขอนะคะ อ่า การผู้บ่าวมาขอเนี่ย มันจะสื่อถึงเรื่องของความรักนะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับการอนุรักษ์อย่างนั้นน่ะ อนุรักษ์พยูนไทย อนุรักษ์ อ่า ควายไทยอย่างนี้นะคะ เลข สิบสี่ เป็นเรื่องของความรักนะคะ อ่า แล้ว อ่า หนึ่ง ประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาชิกหนึ่งใน สี่สิบห้า คนฝันก็อายุ สี่สิบห้า เห็นไหม อ่า แล้วทะเบียนของคนฝันก็คือ ห้าเจ็ดเก้าหก นะคะ เราจะเอา ห้าเจ็ด ไปใช้นะคะ ห้าเจ็ด ก็คือ เจ็ดสิบห้า ไอ้จะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องใช้ เจ็ดสิบห้า รู้สิ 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 เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก อ่า เดี๋ยวจะบอกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกนี่อย่างนี้ไงคะเพราะว่ารถยนต์นะคะรถยนต์คันนี้รถญี่ปุ่นเนี่ยมันก็รถยนต์มันก็ต้องใช้แรงใช่ไหมคะอ่าใช้แรงก็เหมือนแบบวันแรงงานไงอ่าการใช้แรงก็คือวันแรงงานนะคะแรงงานแห่งชาติก็คือหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมีการต่อสู้สิบเจ็ดปีเลยนะกว่าที่แรงงาน กว่าที่แรงงานจะได้รับ การหยุดนะการหยุดของประเทศไทยเนี่ยการหยุดแล้วก็ได้รางได้ค่าตอบแทนนะใช้เวลาต่อสู้ถึงสิบเจ็ดปีนะคะ ยาวนานมากเลยนะคะกว่าจะหยุดหยุดด้วยแล้วก็ได้ค่าตอบแทนด้วยนะคะอืมและทีนี้รถก็ใช้รถของญี่ปุ่นนะคะก็ ก็มีแรงงานเขาเรียกว่ามีแรงม้านะคะพอแรงม้าปุ๊บอ้าวม้าใครคะม้าก็ต้องเป็นเจ้าฟ้า เจ้าฟ้ากบนะคะเจ้าหญิงกบนะคะที่ทรง มีความเชี่ยวชาญด้านดีไซเนอร์นะคะพระองค์ก็มีความ เชี่ยวชาญพระองค์เป็นผู้ที่มีความปรีชาสามารถในเรื่องของการขี่ม้านะคะพระองค์ทรงชอบทรงม้านะคะแล้วก็พระองค์ก็แข่งขันตลอดเลยนะคะก็คือโอลิมปิกโอลิมปิกพศสองพันคศสองศูนย์สองสี่นะคะพระองค์ก็เตรียมฝึกไว้แล้วนะคะเพื่อจะไปแข่งขันนะคะคศ สองศูนย์สองสี่นะคะอ่าเลขได้เลขสองสี่มาแล้วอีกใช่ไหมคะแล้วทีนี้แรงม้านะคะแรงม้าก็คือหมายความว่าอะไรลองเอาง่ายๆกันเลยเอาง่ายๆกันเลยนะคะมีคนบอกไว้แบบง่ายๆก็คือแรงม้าก็คือ แรงที่ม้าหนึ่งตัวยกน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ให้เคลื่อนที่ในทิศทางในทิศแนวตั้งเป็นระยะทางหนึ่งเมตรใน เวลาหนึ่งวินาทีอ่าก็คือห้าร้อยห้าสิบฟุตปอนด์ต่อวินาทีอ่านี่คือแรงม้านะคะแรงม้าแล้วทีนี้พอได้เจ็ดสิบห้ามาเราก็ต้องมาแยกนะคะแล้วทำไมต้องแยกแบบนั้นก็ต้องใช้เลขแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าไปอยู่ติดกันเนี่ยมันจะไม่ใช่นะคะอ่าก็แยกเป็นเจ็ดแล้วก็สิบห้าอ่านว่าเจ็ดสิบห้าแล้วก็แยกห้าแล้วก็แยกห้าออกเป็นสิบเจ็ดอ่านว่าห้าสิบเจ็ดอ่าเราจะเอาเลขสิบเจ็ดอันนี้ไปใช้นะคะเพราะว่ามันยังมีความฝันของป้าบัว ของป้าบัวที่ฝันเกี่ยวกับว่าไปหาเห็ดนะคะหาเห็ดแล้วเหมือนว่าจะมีเห็ดอยู่สองอย่าง อย่างแรกเนี่ย ก็อย่างแรกเนี่ย เป็นเห็ดเป็นเห็ดอีกอย่างหนึ่งแต่ก็คือจะเอาเห็ดอันแรกอ่ะก็คือสีแดงนะเห็ดอันนั้นอ่ะเขาเอาสีแดงแต่เห็ดอันที่สองเป็นเห็ดเผาะอ่าเห็ดเผาะนะปะ ปะอ่าป้าบัวเนี่ยไม่เอาเห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะก็หมายความว่าสาวขบเผาะไงคะไอ้สาวขบเผาะนั้นก็คือสาววัยสิบห้านะคะป้าแดอ่าป้า ป้าบัวไม่เอานะคะเลขสิบห้าป้าบัวไม่เอาป้าบัวมาเอา เลขสิบเจ็ดก็คือ เห็ดที่เป็นสีแดงๆนะคะ พอดี ฟังภาษาไม่ค่อยจะเข้าใจนะคะว่าเห็ด ชื่อว่าเห็ดอะไรแล้วก็กลัวว่าจะ พูดไม่ถูกอ่าแล้วจริงๆแล้วป้าบัวก็จะเอาเห็ดที่เป็นไม่ใช่สิบห้าไม่ใช่เห็ดเผาะถ้าเห็ดเผาะก็คือสาวขบเผาะก็คือวัยสิบห้านะคะไม่ได้เอาสิบห้าเอาแต่สิบเจ็ดนะคะอ่าและทีนี้ ผีน้อยผีน้อยผีน้อยของญี่ปุ่นก็คือวันแห่งผีนะคะวันแห่งผีญี่ปุ่นก็คือวันที่ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะคะก็คือเมื่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานะคะวันแห่งผีนะคะของญี่ปุ่นนะคะก็ได้เลขสิบเจ็ดมานะคะเพราะเราต้องแยกเลขแล้วก็เราได้ยี่สิบหกมาจาก วันแห่งผีนะคะแล้วก็เราได้ผีก็คือสี่เราก็ได้สี่หกสองอีกแล้วนะคะเราได้สี่หกสองตามที่ องค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ ไอ แอล โอ ก่อตั้งพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะคะเอาให้ชัดเอาให้ชัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้แล้วนะคะก็คือเลขเดิมค่ะสิบเจ็ดและสี่หกสองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ